คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่ 71 สำแดงร่างนิพพาน เสียงระเบิดกึกก้องจนแสบแก้วหูดังออกมา ภายใต้แสงสีทองล้อมรอบฝ่ามือยักษ์สีเหลืองขนาดหลายหมู่ปรากฏขึ้นโดยไม่คาดคิดฟาดตบไปที่เงาร่างเขียวครามโดยไม่ออมแรงแม้แต่น้อยแต่เงาร่างเขียวครามนั้นรวดเร็วยิ่งนักมันหมุนตัวเบี่ยงร่างด้วยท่าทางแปลกประหลาดสามารถหลบพ้นอันตรายจากฝ่ามือยักษ์ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ฝ่ามือใหญ่ยักษ์ราวกับภูเขาไทซานฟาดลงไปบนยอดเขาแห่งหนึ่งอย่างแรงหลังจากเกิดเสียงดังปานฟ้าถล่มแผ่นดินทลายภูเขาทั้งลูกก็ถล่มพังทลายลงไปจนราบพนาศูนย์ เงาร่างเขียวครามกระพริบวูบวาบคราหนึ่ง จากนั้นจึงมาปรากฏขึ้นที่ด้านหลังแขนขวาของยักษ์โพกผ้าเหลืองตรงข้อต่อของฝ่ามือยักษ์ในชั่วพริบตางอนขณะหนกบนศีรษะเปล่งประกายสีเขียวครามสดใสประกายแสงสีเขียวครามสว่างพร่างพรายหาใดเทียมเปล่งแสงอาบไหลไปทั่วร่างจากนั้นจึงไหลไปบรรจบกันที่กรงเล็บแหลมคมทั้งสองกรงเล็บคู่นั้นตะกุยข่วนลงไปอย่างโหดเหี้ยมดุดัน ฉับๆมีเสียงฉีกขาดดังออกมา กรงเล็บสีเขียวครามหลายสิบสายก่อตัวกันเป็นตาข่ายยักษ์สีเขียวครามผืนหนึ่งครอบจับไปที่แขนขวาของยักษ์ตนนั้นไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ใดความว่างเปล่าล้วนถูกตัดขาดออกมาได้อย่างง่ายดายเผยให้เห็นริ้วรอยกากบาดสีดำสนิทหลายรอย ยักษ์โพกผ้าเหลืองเงยศีรษะขึ้นพยายามหดแขนขวากลับมาแต่ดูเหมือนว่ายังคงหลบไม่พ้นได้ยินเสียงดังถี่รัวราวกับโลหะกระทบกันประกายแสงเขียวทองสองสีพลันกระเซ็นออกมาระหว่างตาข่ายกรงเล็บสีเขียวครามกับแขนขวาของยักษ์ แต่เพียงชั่วพริบตาประกายแสงจากกรงเล็บพลันหยุดยั้งลงประกายแสงสีทองถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยราวกับกระดาษโปรยปลาย หลังจากได้ยินเสียงฉัวแขนขวาของยักษ์ก็ถูกตาข่ายกรงเล็บเขียวครามตัดขาดออกจากกันอย่างง่ายดายราวกับเต้าหู้ หานลี่ที่แปลงร่างเป็นวิหกชิงหลวนฉายแววดีใจในดวงตาแต่ในตอนนี้เองพลันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นบนผิวของแขนยักษ์ที่ฉีกขาดนั้นพลันปรากฏลวดลายวิญญาณเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าไอทมินสีเหลืองผืนใหญ่แผ่กระจายออกมา จากนั้นจึงกลายเป็นก้อนเมฆทมินสีเหลืองขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งครอบคลุมพื้นที่หลายสิบหมู่ แม้ว่าวิหกชิงหลวนจะกระพือปีกถอยหลังหนีไปตั้งแต่ครั้งแรกที่สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างแปลกประหลาดผิดปกติเกิดขึ้นแต่เมฆก้อนนั้นมีขนาดใหญ่เกินไปมันจึงยังคงตกอยู่ภายใต้อาณาเขตของเมฆก้อนนั้น วิหกชิงหลวนรู้สึกเพียงว่ามวลอากาศรอบตัวพลันอึดอัดรัดแน่นขึ้นอย่างกระทันหันร่างกายเคลื่อนไหวได้เชื่องช้าลงไปอย่างหาที่เปรียบมิได้เพียงเห็นว่าท่ามกลางไอทมินสีเหลืองที่รายล้อมอยู่รอบตัวนั้นมีเส้นใยสีเหลืองเรียวเล็กบางเบามากมายพันรัดอยู่รอบร่างและแขนขาของมันไว้อย่างแน่นหนา วิหกชิงหลวนเปล่งเสียงร้องดังกังวานออกมาพยายามกระพือปีกดิ้นรนขัดขืนแต่เส้นใยสีเหลืองเหล่านั้นเพียงสั่นไหวเล็กน้อยเท่านั้นทันใดนั้นอัครเวทสีเหลืองจำนวนนับไม่ถ้วนพลันหลั่งไหลออกมา วิหกชิงหลานพลันรู้สึกได้ว่ามวลอากาศว่างเปล่าโดยรอบพลันหนักอึ้งจมลงไปอีกครั้งทั่วทั้งร่างหนักอึ้งราวกับถูกกดทับด้วยภูเขายักษ์การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวล้วนทำได้ค่อนข้างยากลำบากแต่ครู่ต่อมาเปลวเพลิงสีเงินผืนใหญ่พลันปะทุขึ้นบนร่างของวิหกชิงหลวนห่อหุ้มร่างกายทั้งหมดไว้ ท่ามกลางเสียงชีชีเส้นใยสีเหลืองเหล่านั้นได้ละลายสลายไปอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงมีเส้นใยสีเหลืองอีกนับไม่ถ้วนที่พุ่งเข้ามาจากทั่วทุกทิศทางอย่างต่อเนื่องเช่นกันทำให้ร่างของวิหกยังคงถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามภายใต้การหลอมละลายและรวมตัวใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าของเส้นใยสีเหลืองเหล่านี้ในที่สุดวิหกชิงหลวนก็มีโอกาสเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง ในขณะที่สองตาของวิหกชิงหลวนเปล่งประกายสีน้ำเงินกระพริบวูบวาบกำลังคิดหาทางหลบหนีอยู่นั้นมวลอากาศว่างเปล่าโดยรอบพลันมืดครึ้มลงพลังไร้รูปขุมหนึ่งปกคลุมลงมาในเวลาเดียวกัน แย่แล้วหานลี่แอบร้องตะโกนอยู่ในใจ ทันใดนั้นฝ่ามือใหญ่มหึมาหาไดเทียมข้างหนึ่งพลันปรากฏขึ้นอย่างแปลกประหลาดครอบคลุมอยู่รอบร่างของวิหกมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมจนแทบมองเห็นเส้นลายมือหนาบนฝ่ามือนิ้วทั้งห้ารวบกำเข้าหากันโดยไม่พิรีพิไร ภายใต้ความร้อนรนกังวลใจของหานลี่ประกายแสงสีทองกลุ่มหนึ่งพลันสว่างบางขึ้นทั่วทั้งร่างหานลี่พลันกลายร่างเป็นวานรยักษ์ขุนคูขนทองในชั่วพริบตา บูม นิ้วทั้งห้าของมือยักษ์ได้หุบลงและคว้าจับร่างของวานรยักษ์ไว้ในกำมือ วานรยักษ์ขนทองแยกเขี้ยวยิงฟันอยู่ครู่หนึ่งเพียงรู้สึกว่าคลื่นพลังมหาศาลไร้รูปราวกับโค่นภูเขาคว่ำทะเลได้ขุมหนึ่งบีบรัดลงมาบนร่างทำให้เกิดเสียงดังกึกกักแต่โชคดีที่ร่างกายของวานรยักษ์แข็งแกร่งคงกระพันจึงยังสามารถทนทานรับได้อีกสักระยะหนึ่ง สิ่งที่ทำให้หานลี่ตกตะลึงในใจก็คือแก่นเพลิงสีเงินอันทรงพลังกลับไม่สามารถทำอันใดกับฝ่ามือยักษ์ได้เลยแม้แต่น้อย ในเวลานี้เองไอทมินสีเหลืองที่ลอยอวนอยู่โดยรอบพลันม้วนตลบผันผวนร่างอันใหญ่โตของยักษ์โพกผ้าเหลืองปรากฏขึ้นในจุดที่อยู่ห่างไปไม่ไกลนักใบหน้าเหลืองซีดของยักษ์กำลังแสยยิ้มชั่วร้ายออกมาอย่างน่ากลัวมือซ้ายของยักษ์จับร่างของวานรยักษ์ไว้อย่างแน่นหนา เพียงเห็นแสงสีเหลืองเปล่งแสงสว่างกระพริบวูบวาบสองสามครั้งบนหน้าอกของยักษ์ทันใดนั้นฉากอันน่าอัศจรรย์พลันบังเกิดขึ้น ไอทมินสีเหลืองเหล่านั้นพากันไหลไปรวมตัวกันตรงรอยแผลฉีกขาดที่แขนขวาของยักษ์จากนั้นจึงเกี่ยวกระวัดพันรัดหลอมรวมเข้าด้วยกันอยู่ครู่หนึ่งแขนขวาใหม่เอี่ยมพลันงอกขึ้นมาใหม่ดังเดิมอีกครั้ง ร่างยักษ์ยกแขนขวาขึ้นโดยไม่พูดอันใดออกมานิ้วทั้งห้ากำแน่นราวกับภูเขาขนาดย่อมลูกหนึ่งทุบลงไปบนศีรษะของวานรยักษ์อย่างโหดเหี้ยม กำปั้นยังไม่ทันตกลงมา แต่พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่แฝงอยู่ในกำปั้นยักษ์กลับทำให้มวลอากาศว่างเปล่ารอบบริเวณในระยะ100จั้งเกิดเสียงดังคำรามและมีคลื่นผกผันบิดเบี้ยวเกิดขึ้น เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่ในร่างของวานรยักษ์แอบคร่ำครวญอยู่ในใจ แม้ว่าตนเองจะมีร่างกายแข็งแกร่งคงกระพันแต่หากถูกกำปั้นยักษ์ทุบเข้าที่ศีรษะโดยตรงแล้วล่ะก็แม้ไม่ตายก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน มีเพียงต้องทำเช่นนี้แล้ว หานลี่พึมพำกับตัวเองพลั้งไร้เวทเร่งอยู่ในใจบนร่างพลันปรากฏประกายแสงสีม่วงแผ่พุ่งออกมา ปัง กำปั้นขวาของยักษ์โพกผ้าสีเหลืองทุบลงมาอย่างแรงแต่เสี้ยวเวลาต่อมาร่องรอยของความประหลาดใจพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของร่างยักษ์ กำปั้นยักษ์ไม่ได้ทุบลงไปที่ศีรษะของวานรยักษ์ที่อยู่ด้านล่างอย่างที่คาดคิดไว้ตรงกันข้ามกลับมีเสียงปังดังขึ้นคราหนึ่งที่หลังมือซ้ายประกายแสงสีม่วงเจิดจ้าพุ่งทะลุออกมาโดยตรงนิ้วทั้งห้าของฝ่ามือขวาอีกข้างก็หงิกงอราวกับถูกคนจับหักก็ไม่ปาน ประกายแสงสีม่วงม้วนตลบออกไปไม่ไกลนักเมื่อประกายแสงจางหายไปเผยให้เห็นร่างวานรยักษ์สีทองสูง 200300 จั้งตัวหนึ่ง สิ่งที่แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ก็คือทั่วทั้งร่างของวานรยักษ์ตัวนี้ปกคลุมไปด้วยวยเกล็ดสีม่วงทองนับไม่ถ้วนมีเขาเดี่ยวว่าสีเขียวครามงอกอยู่บนศีรษะบนไหล่ทั้งสองข้างมีศีรษะอยู่ข้างละหนึ่งศีรษะแขนที่มีขนยาวสีม่วงทองปกคลุมทั้งสี่ข้างงอกเพิ่มขึ้นมาที่ด้านข้างระหว่างไหล่และซี่โครงเรียงตามลำดับ หานลี่ได้สำแดงร่างนิพพานศักดิ์ซึ่งเป็นอิทธิฤทธิ์ก้นหีบอันน่ามหัศจรรย์ของตนเองออกมา ยักษ์โพกผ้าเหลืองจ้องมองไปที่วานรยักษ์หกแขนที่อยู่เบื้องหน้าด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจริงจังได้ยินเสียงวิงวิงดังขึ้นมา จากนั้นอาการบาดเจ็บที่มือทั้งสองก็สมานตัวหายเป็นปกติดังเดิมในชั่วพริบตา เพียงเห็นรัศมีแสงสีเหลืองชั้นหนึ่งพวยพุ่งพุ่งออกมาจากกำปั้นทั้งสองอัครเวทสีทองขนาดใหญ่หลายตัวบินออกมาหลังจากหมุนวนรอบหนึ่งจากนั้นก็เลือนหายเข้าไปในกำปั้นทั้งสองเพียงชั่วพริบตากำปั้นทั้งสองขยายใหญ่ขึ้นในทันทีพลังมหาศาลน่าพรั่นพรึงราวกับภูเขาไฟระเบิดขุมหนึ่งพลันปะทุขึ้นมาแม้ว่าจะยังไม่ได้ระเบิดออกมา แต่มวลอากาศว่างเปล่าในบริเวณใกล้เคียงก็เกิดการสั่นสะเทือนจนส่งเสียงดังกระหึ่มออกมา เมื่อเห็นฉากนี้วานรยักษ์หกแขนอ้าปากส่งเสียงร้องคำรามดังยาวๆออกมาวานรยักษ์ก็พุ่งร่างทะยานฝ่าอากาศเป็นระยะทางหลายร้อยจั้งมาถึงเบื้องหน้าของยักษ์โพกผ้าเหลืองภายในก้าวเดียว จากนั้นจึงชกออกไปสองหมัดประกายแสงสีม่วงทองบนกำปั้นระเบิดออกมา เมื่อเห็นเช่นนี้ยักษ์โพกผ้าเหลืองจึงควงหมัดเข้าใส่โดยไม่ลังเลใจแม้แต่น้อย ปังหมัดทั้งสี่ปะทะกันดังสนั่นมวลอากาศว่างเปล่าในบริเวณใกล้เคียงพลันส่งเสียงสะท้อนดังกระหึ่มออกมา คลื่นพลังมหาศาลสั่นกระเพื่อมเป็นระลอกแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง ครั้งนี้ร่างของวานรยักษ์หกแขนยืนนิ่งอยู่กับที่แต่ร่างของยักษ์โพกผ้าเหลืองกลับสั่นสะท้านหงายหลังตีลังกาออยออกไป ไม่เพียงเท่านั้นกำปั้นทั้งสองยังแหลกเละขาดวิ่นแขนทั้งสองล้วนแตกหักงองุ้มทำมุมแปลกประหลาดถูกทำลายลงไปโดยสิ้นเชิง ในดวงตาของยักษ์เต็มไปด้วยแววตาที่ไม่อยากเชื่อร่างอันใหญ่โตลอยละลิ้วไปไกลหลายร้อยจ้างและกระแทกเข้ากับยอดเขาที่ด้านหลังอย่างแรง บูม ยอดเขาถูกชนจนพังทลายลงมาราวกับกระดาษเปื่อยยุ่ยยักษ์โพกผ้าเหลืองยังลอยละลิ้วต่อไปไม่หยุดยังคงลอยตีลังกาถอยหลังต่อไปพร้อมทั้งยังชนยอดเขาอีกหลายลูกติดต่อกันซึ่งทำให้ร่างยักษ์แทบทรงตัวไม่อยู่ แต่ในขณะนี้พลันมีประกายแสงสีม่วงทองสว่างวาบขึ้นวานรยักษ์หกแขนได้ไล่ติดตามมาราวกับเงาตามตัว ยักษ์โพกผ้าเหลืองตื่นตระหนกแต่ไม่ตกใจจนลนลานหน้าอกยังคงมีประกายแสงสีเหลืองผืนใหญ่พวยพุ่งพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุดทั้งยังลุกลามอย่างรวดเร็วไปยังแขนที่หักทั้งสองข้างอาการบาดเจ็บเหล่านั้นได้รับการฟื้นฟูคืนสภาพเป็นปกติอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันขาขวาของยักษ์ก็เตะกวาดออกไปราวกับดาบยักษ์ฟันไปที่เอวของวานรยักษ์อย่างรวดเร็ว พลังมหาศาลและปะทุพลุ่งพล่านออกมาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ทำให้เกิดคลื่นพลังปราณสีขาวหนาแน่นพุ่งสูงเสียดฟ้าขึ้นไปในอากาศ ทันใดนั้นร่างของวานรยักษ์หกแขนพลันลดตัวลงกลิ้งตัวม้วนหลบการเตะของยักษ์ด้วยท่าลาขี้เกียจที่อัปลักษณ์อย่างยิ่ง จากนั้นก็พุ่งร่างออกไปทันทีกระแทกใส่ร่างยักษ์อย่างป่าเถื่อนดูร้ายสองแขนสีม่วงทองที่อยู่ด้านล่างสุดกอดรัดจับร่างของยักษ์ไว้อย่างแน่นหนาพร้อมทั้งพุ่งกระแทกใส่ร่างยักษ์อีกครั้งหนึ่ง ยักษ์โพกผ้าเหลืองมีสีหน้าตื่นตกใจอย่างใหญ่หลวงทั่วร่างเปล่งแสงสีเหลืองผืนใหญ่ออกมายกแขนที่ยังซ่อมแซมฟื้นฟูไม่เสร็จแล้วขึ้นมาคล้ายต้องการที่จะดิ้นรนให้หลุดพ้นออกไปเป็นผลให้วานรยักษ์ยื่นแขนทั้งสองข้างที่อยู่ตรงกลางออกมาคว้าจับแขนทั้งสองของยักษ์เอาไว้แน่นหนาราวกับห่วงเหล็ก จากนั้นจึงหักทำลายแขนทั้งสองนั้นอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันแขนสองข้างที่อยู่ด้านบนสุดของวานรยักษ์พลันเปล่งแสงสีม่วงทองสว่างวาบขึ้นประกายแสงแวววาวราวกับโลหะปรากฏขึ้นพุ่งกระแทกเข้าใส่หน้าอกของยักษ์ย้ายอย่างโหดเหี้ยม ผัว สองแขนของวานรยักษ์เจาะทะลวงผ่านร่างของยักษ์ไปอย่างน่าอัศจรรย์หลังจากดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งการเคลื่อนไหวของยักษ์โพกผ้าเหลืองพลันหยุดลงสีหน้าแววตามืดมนลงอย่างรวดเร็วสองแขนของยักษ์ก็หยุดการฟื้นตัวลงเช่นเดียวกัน เงาลวงตาใบหน้ามนุษย์เหลืองซีดบนใบหน้าของยักษ์แสดงสีหน้าโกรธเกรี้ยวเดือดดาล จากนั้นก็แตกเป็นเสียงสลายหายไปพร้อมกับเสียงดังป๊อบ แขนทั้งสองข้างของหานลี่สั่นวูบหนึ่งจากนั้นจึงดึงแขนทั้งสองออกจากร่างของยักษ์โพกผ้าเหลืองมือข้างหนึ่งถือเมล็ดถั่วสีเหลืองที่เปล่งแสงแพรวๆน่าอัศจรรย์ไว้หนึ่งเม็ด ร่างของยักษ์โพกผ้าเหลืองสั่นสะท้านเมื่อแขนของหานลี่ถอนออกไปประกายแสงสีทองทั้งหมดบนร่างพลันสลายหายไปร่างยักษ์ถอยหลังไป 2-3 ก้าวตามสัญชาตญาณร่างกายอันใหญ่โตที่สูงนับพันจ้างปรากฏรอยแตกร้าวจำนวนนับไม่ถ้วนขึ้นบนผิวกายจากนั้นจึงแตกสลายไปอย่างรวดเร็วกลายเป็นกลุ่มควันสีเหลืองกลุ่มใหญ่จางหายไปกับสายลมในที่สุด แทบจะในเวลาเดียวกันพลังปราณอันแข็งแกร่งทรงพลังบนร่างของวานรยักษ์หกแขนพลันลดฮวบลงมาประกายแสงสีม่วงทองบนร่างสว่างขึ้นวับหนึ่งจากนั้นจึงกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้งใบหน้าของหานลี่ซีดขาวไร้สีสันอย่างยิ่ง หานลี่พลิกมือหยิบหญ้ากระเรียนเมฆต้นหนึ่งออกมาอย่างรวดเร็วแล้วกลืนกินเข้าไปจากนั้นสีหน้าจึงค่อยดูดีขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อมองไปที่กลุ่มควันสีเหลืองเบื้องหน้าที่กำลังสลายหายไปทีละน้อยหานลี่ก็ถอนหายใจยาวออกมาด้วยความโล่งอกร่องรอยแห่งความปิติยินดีฉายชัดในแววตา แม้ว่ายักษ์โพกผ้าเหลืองนี้จะไม่มีวิชาเวทอันใดแต่ร่างกายนั้นกลับแข็งแกร่งทรงพลังอย่างยิ่งพละกำลังอันมหาศาลนี้เกรงว่าคงเทียบได้กับผู้ที่เรียกว่าเซียนทมิฬแล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าหากหานลี่ไม่ได้สำแดงร่างนิพพานศักดิ์สิทธิ์ออกมาก็คงไม่สามารถรับมืออีกฝ่ายได้เลยแม้แต่น้อย แต่อิทธิฤทธิ์นี้ไม่เพียงแต่ต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังต้องใช้พลังปราณมากมายมหาศาลอีกด้วยซึ่งเดิมที่พลังปราณของหานลี่ในปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะรองรับการแปลงร่างนิพพานนี้ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการบรรลุขั้นที่ 6 ของลมปราณดาวไถน้อยที่ทำให้สามารถฟื้นฟูพลังยุทธบางส่วนของวิชา5ผนึกสะบั้นวิญญาณให้สามารถนำมาใช้ได้ ซึ่งแต่เดิมนั้นวิชานี้จำเป็นต้องดูดซับพลังปราณฟ้าดินเป็นจำนวนมหาศาลจึงจะใช้ได้ผล อีกทั้งยังสามารถเก็บสะสมพลังปราณบางส่วนมาไว้ในอวัยวะทั้ง5และชีพจรทั้ง6ได้ แม้ว่าการใช้วิชานี้ต้องสูญเสียปราณม่วงแรกกำเนิดไปหลายสิบเท่าก็ตามซึ่งดูไปแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าใดนักแต่หลังจากที่ค้นพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของศิษย์ในอารามจิ้งหยวนหานลี่ยังคงทุ่มเทใช้หญ้ากระเรียนเมฆเกือบทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวโดยไม่ลังเลใจเลยแม้แต่น้อย แม้จะเป็นเช่นนี้หญ้ากระเรียนเมฆเหล่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานได้เพียงไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นทั้งยังไม่สามารถใช้พลังได้สูงสุดเต็มประสิทธิภาพอีกด้วย โชคดีที่ยักษ์โพกผ้าเหลืองตัวนี้ไม่สามารถต่อกรกับตนเองได้ หากอีกฝ่ายสังเกตเห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงของตนเองแล้วล่ะก็ตนเองคงได้แต่หันหลังกลับและหลบหนีไปในทันทีถ้าหากต่อสู้ยืดเยื้อต่อไปอีกสักหน่อยคนที่ล้มลงในเวลานี้คงเป็นตนเองแล้ว เมื่อฤทธิ์โอสถของหญ้ากระเรียนเมฆได้เปลี่ยนเป็นพลังปราณอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายสีหน้าของหานลี่จึงฟื้นฟูคืนสภาพได้อย่างรวดเร็วเมื่อเหลือบมองเมล็ดถั่วสีเหลืองในมือหานลี่ก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยจากนั้นจึงพลิกมือเก็บมันเข้าไป จบตอนที่71